ต่อไปฮะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวตอนนี้หน้านาใช่ไหมคนกำลังเริ่มลงนากันปรากฏว่ารถไถนาครับ
อืม ค่ะ
คิวยาวเหยียดเลยคุณรัชนี
รถไถนา
รถไถนาครับ
อืม
เนี่ยฮะ ก็เลยทำให้มี นักไถนา ตัวน้อยครับ
อ้าว
ที่คอยช่วยพ่อครับ
อ๋อนั่นเด็กเหรอคะ
ใช่ครับคืองานคิวพ่อยาวฮะ
โอ้เก่ง อืม
ตอนนี้น้องโปเต้นะครับ
โอ๊ย
ก็เลย
เล็กไปหรือเปล่าลูก
อายุสิบขวบเองนะคุณรัชนีอยู่ชั้นปห้า
โอ้เก่ง เก่งเก่ง
น้องโปเต้ก็เห็นงานพ่อคิวยาว
อา
โปเต้ก็เอาเลยครับขับรถไถนาช่วยพ่อเลยฮะ
เฮ้ย ขับได้จริงด้วยนะ
ไปรับจ้างไถนา
เออ
นี่คุณรัชนี
เก่งค่ะเก่งมาก
เด็กอายุสิบขวบครับ ไม่ไปวิ่งเล่นไม่ได้ไปมาเลเกเรที่ไหนครับ
อืม
มาช่วยขับรถไถนาช่วยพ่อ
โอ้โฮ สิบ ขวบ
นะคุณพ่อชื่อโตก็ไถนาไร่หนึ่งเขาคิดกันสามร้อยบาทสมัยก่อนนี่สองร้อย
อ๋อ อืม
สองร้อยห้าสิบแต่ว่าน้ำมันตอนนี้มันขึ้นครับ
ค่ะ
พี่โตฮะซึ่งเป็นพ่อน้องโปเต้ก็เลยขอขึ้นราคาเป็นไร่ละสามร้อย
อ
อ่า
ื ม
เนี่ยก็รับจ้างไถนาอยู่แถวบ้านคุณนะแถวจังหวัดยโสธรนะครับ
โอ้ เก่งแท้บักหล่าเอ๊ย
เออ เออเก่งคักเนาะ
เก่งคักยังว่า
โอ้ยเป็นเออผมยังไถไม่เป็นเลยนะรถไถนานี่ โอ
เออ แต่คุณกำภูไถแบบ
้
เอ่อเอาควายเดินตามได้นี่
ครับ ครับผมเดินตามควายครับ
หรือควายเดินตามคุณ
ควายเดินตาม
<chuckles>